สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูแกงปลาดุกใบชะพลูมาฝากค่ะ วันนี้จะปั่นพริกแกงเองนะคะ พริกแกงที่ใช้ก็คือจะเป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีในส่วนของกะทิ ทีนี้เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ จะต้มตะไคร้กับพริกแกงให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปลา พอพริกแกงเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ เมื่อใส่ปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ พอเนื้อปลาสุกดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เติมในส่วนหัวและหางกะทิลงไปค่ะ ใส่กะทิเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝานะคะ ตั้งไฟอีกครั้งค่ะ ให้เดือดนะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันค่ะ อันนี้รสชาติเค็มอะไรได้แล้วนะคะ ก็เติมแค่น้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่ากะทิกล่องจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเป็นกะทิสดจะหวานนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำตาล ปรุงรสชาติเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ใบชะพลูที่เราหั่นซอยไว้นะคะ ใบชะพลูต้มแป๊บเดียวก็เรียบสุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ